สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่อง Dell นะครับเป็น Latitude E เจ็ดสี่สี่ศูนย์ นะครับผม ก็เครื่องนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผมก็ได้ลองเช็คดูเมนบอร์ดเบื้องต้นนะครับพบว่าลายไฟ ที่เป็นลายไฟ บวก หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ เอส พี B พัทตัวนี้นะครับผม มีการช็อตอยู่นะครับผมอยู่บริเวณจุดนี้เลย นะครับผมทั้งมีตัว MOSFET ตัว C นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวที่ต่อกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ได้ทำการตัดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อแยกว่าฝั่งไหนนะครับช็อตอ่าก็แยกแล้วก็มาพบว่าฝั่งนี้ช็อตนะครับผมก็มาไล่มาถึงตรงนี้นะครับผม มีชุดนี้ช็อตอยู่นะครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับผมอยู่ด้านนี้เลย ก็หลังจากซ่อมเสร็จนะครับก็ลองเช็คระบบไฟอื่นดูนะครับว่ามีตัวไหนช็อตเพิ่มเติมไหมนะครับผมก็ไม่มีนะครับก็ได้ทำการ ล้างบอร์ดเลยนะครับล้างบอร์ดแล้วก็ clean ทำความสะอาดตรงที่ซ่อมไปนะครับผม เดี๋ยวกลับดูที่ตัวเครื่องกันนะครับผม ก็เครื่องตอนนี้สามารถเปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม อันนี้เครื่องลูกค้านะครับ เอส เอส ดี มีนะครับแต่ว่า ไม่มี partition ข้างในนะครับหรือไม่มีข้อมูลใดๆเลย นะครับผมก็เลยทำให้ผมต้องลองทำการบูตเข้า P ดูนะครับก็เนี่ย นะครับ Free Space ก็ยังเท่ากับตัว Capacity ตัวความจุของ เอส เอส ดี เลยนะครับก็คาดว่าจะไม่มีข้อมูล นะครับผม ก็ตอนนี้เครื่องเปิดติดสามารถใช้งานได้นะครับถือว่าทั่วไปถือว่าใช้งานได้นะครับอาจจะยังไม่ได้ลองลง Windows แล้วก็เข้าไป test ดูนะครับเราลองเปิดผ่าน P ดูเลยนะครับผม ตัวสุขภาพฮาร์ดดิสก์นะครับก็ยังเป็น Good Health อยู่นะครับผม ยังไม่ได้ถึงกับ Warning หรือว่าใกล้นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ผมขอฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน Smile IT Service นะครับผมมีทั้งหมดหกสาขานะครับผมมีที่ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิมอลล์บางแคแล้วก็ที่ Mega Bangna นะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับผมอยู่ที่ประเวศนะครับช่องทางการติดต่อสามารถที่เว็บไซต์ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ